สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็อาจารย์ก็จะสอนการเขียนคำสั่งนะครับ โดยให้นำค่าจาก text box ตัวนี้นะครับ text box ทั้ง สาม ตัวนี้ใส่ลงไปในใส่ลงไปในเซลล์นะครับ ตรงตำแหน่งที่เคอร์เซอร์เราเลื่อนมารับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เขียนคำสั่งเคลียร์ก็คือเคลียร์ข้อมูลนะครับออก เคลียร์ข้อมูลออกนะครับ อาจจะ add ข้อมูลเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ add ข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้นะครับ point load เป็น text box สองนะครับ อาจารย์เปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงนะครับ ดีกว่าให้ point load เนี่ยเป็น text box หนึ่งนะครับ อยู่ด้านหน้าจะได้จำง่ายๆหน่อยนะครับ แล้วก็ text box สองเนี่ยก็จะเป็น moment load นะครับ เราจะเขียนคำสั่งแบบนี้นะครับ จะทำแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเขียนคำสั่งในปุ่ม add นะครับ เขียนคำสั่งในปุ่ม add นะครับ เขียนคำสั่งในปุ่ม add คำสั่งที่เราจะใช้ก็คือ active cell นะครับ dot offset นะครับ dot offset อยู่ตำแหน่งที่เราจะป้อนข้อมูลอยู่แล้วก็เป็น offset ศูนย์ ศูนย์นะครับ offset ศูนย์ ศูนย์ นะครับ offset ศูนย์ ศูนย์ มีค่าเท่ากับนะครับ text box หนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ text box หนึ่ง dot value นะครับ โอเค แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งก็คือนะครับ ให้มัน offset ลงไป หนึ่ง สอง สาม ตำแหน่งนะครับ สาม ตำแหน่ง offset ไป สาม ตำแหน่ง ใส่ text box สอง นะครับ ใส่ค่า text box สอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นปุ่มแรก โอเค นะครับ ลองรันดูนะครับ ลองรันโปรแกรมดูนะครับ เราต้องลองทำดูแล้วก็ลองรันดูไปเรื่อยๆนะครับ โอเค node หนึ่งนะครับ กด add ค่าถูกต้องนะครับ node สอง กด add โอเค ค่าถูกต้อง node สี่ กด add นะครับ node สาม กด add นะครับ ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะเขียนคำสั่งลงไปในปุ่ม add ของ uniform นะครับ ก็คำสั่งก็เหมือนเดิมนะครับ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะเลือกตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะ offset ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็ค่าก็จะเป็นค่าจาก text box สาม นะครับ text box สาม เราลองรันดูนะครับ ลองรันดู เลือก หนึ่ง นะครับ กด add ปุ๊บนะครับ เลือก element สอง กด add เลือก element สาม กด add นะครับ โอเค สามารถที่จะใส่ค่าได้ถูกต้องแล้วนะครับ ใส่ค่าได้ถูกต้องละ นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้เราจะเขียนคำสั่งเคลียร์นะครับคำสั่งเคลียร์ในฟอร์มสี่นะครับ ในฟอร์มสี่คำสั่งเคลียร์เนี่ยก็จะเคลียร์ข้อมูลของ load กับโมเมนต์นะครับเคลียร์ข้อมูลของ load กับโมเมนต์นะครับตำแหน่ง cursor เนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง active cell นะครับ active cell offset นะครับ offset ศูนย์ ศูนย์ นะครับ dot clear อ่านะครับ dot clear อันนี้คือตำแหน่งที่เป็น point load นะครับ คราวนี้ตำแหน่งที่เป็น uniform load ตำแหน่งที่เป็น uniform load นะครับ ก็ offset ลงมา สาม ค่านะครับ offset ลงมา สาม ค่านะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะครับ offset มา สาม ค่า ส่วนปุ่ม clear นะครับ ปุ่มที่ สอง ก็คือปุ่มของ uniform load นะครับ เราก็เคลียร์ค่าตรงๆครับ ไม่ต้อง offset นะครับ เคลียร์ค่าตรงๆนะครับ ลองเซฟดูแล้วก็ลองรันดูนะครับ กดปุ่มเคลียร์ข้อมูลก็จะหายไปนะครับ กดปุ่ม add นะครับ ใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าไป กดปุ่ม add นะครับ โอเค เลือก number สาม นะครับ point load หนึ่งร้อย moment สี่สิบห้า add เข้าไปถูกต้องนะครับ element นะครับ element สมมุติ uniform สี่สิบ กด add นะครับ element ที่สามนะครับ uniform ศูนย์นะครับ กด add นะครับ โอเค ก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ สามารถที่จะทำงานได้ เพราะฉะนั้นในฟอร์มสี่เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมนะครับส่งค่าไปที่ Excel ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือนิดเดียวนะครับ เพื่อที่จะทำให้โปรแกรมมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะฮะเราก็กดเลือกปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มนะครับ ปุ่มหนึ่งปุ่มแล้วก็พิมพ์คำว่า back นะครับ เพื่อที่จะให้มันกลับไปที่กลับไปที่ฟอร์มสามนะครับฟอร์มสามเพราะฉะนั้นเราใช้คำสั่งเดิมครับ unload me เพื่อที่จะปิดฟอร์มสี่แล้วก็เรียกใช้ user form สามนะครับ dot show นะครับ เพื่อที่จะให้ฟอร์มสามเนี่ยกลับไปที่ฟอร์มสามได้นะครับ ส่วนที่ฟอร์มสี่ปุ่มนี้ next เนี่ย next เนี่ยนะครับเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ next เนี่ยไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากเราสร้างไว้สี่ฟอร์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะ add ฟอร์มเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งฟอร์มนะครับ เป็นฟอร์มห้านะครับ แล้วก็ปุ่ม next เนี่ยเราก็จะให้ unload นะครับ unload me แล้วก็โชว์ฟอร์มห้านะครับ โชว์ฟอร์มห้าโอเคนะครับ กด save แล้วกด run นะครับ ไปฟอร์มห้านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ฟอร์มห้าก็อาจจะมี button button หนึ่งนะครับ มีสองปุ่มอ่ะนะครับ ปุ่มหนึ่งก็กลับมาฟอร์มสี่อีกปุ่มหนึ่งก็เป็น exit นะครับ อันนี้ก็เป็น unload me นะครับ กลับมาฟอร์มสี่ครับ ก็เป็นปุ่มที่ชื่อว่า back นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม exit นะครับ จากโปรแกรมนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง exit ได้นะครับใช้คำสั่ง close ใช้คำสั่ง close ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ run form ห้า close ออก close ไม่ได้นะครับ โอเค ก็ unload me แล้วกันนะครับคำสั่ง unload me ไปก่อน <coughs> run form ห้า unload me หายไปนะครับ ก็ออกจากโปรแกรม back ก็กลับไปหน้าสี่นะครับ กลับไปสาม กลับไปสอง กลับไปหนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ